ชาวเน็ตแซว All I Want for Christmas is you คือบำนาญของมารายห์ แครี แล้วคำว่าบำนาญมีที่มาจากไหนเกี่ยวข้องอะไรกับเขมร เมื่อเข้าใกล้ช่วงคริสต์มาส หลายคนคงจะนึกถึงอากาศหนาว ต้นคริสต์มาส หรือการเฉลิมฉลอง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลนี้คือ เพลง All I Want for Christmas is You ของ มารายห์ แครี่ ที่ครองใจผู้คนทั่วโลกและติดอันดับหนึ่งชาร์ตเพลง Billboard Hot ร้อย ในช่วงเวลาคริสต์มาสเป็นเวลาหลายปีโดยเพลงนี้ปล่อยออกมาครั้งแรกให้ทุกคนได้รู้จักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จากอัลบั้ม Merry Christmas ซึ่งหลังจากที่ปล่อยออกมา กระแสก็ไม่ได้ว่าโด่งดังเป็นพลุแตก แต่ก็ไม่ได้ไร้กระแสจนน่าใจหาย ทว่าเมื่อวันเวลาผ่านไป เพลงนี้ก็กลับมาโด่งดังอีกครั้ง หลายคนวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะหนังเรื่อง Love Actually ที่ทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงฮิต บางก็ว่าเป็นเพราะความเข้าถึงง่ายของเพลง รวมไปถึงตัวมารายเองก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เพลงนี้ดังจนฉุดไม่อยู่ แต่ไม่ว่าเพราะเหตุผลอะไรก็ตาม เพลง All I Want for Christmas is You ก็กลายมาเป็นเพลงที่ทำให้มารายมีรายได้เข้ามาทุกปีแบบจุกๆ จนชาวเน็ตคนไทยหลายคนล้อกันว่า เพลงนี้นี่แหละที่ทำให้เจ้าแม่สายดีว่ามีเงินบำนาญที่ไม่ต้องทำอะไรก็มีเงินเหลือใช้ไปจนแก่ แต่วันนี้ Silpawattanatham ไม่ได้จะมาเล่าแค่เพียงเรื่องของเพลง All I Want for Christmas is You เท่านั้นนะคะ แต่จะมาเล่าเรื่องของคำว่าบำนาญว่ามีที่มาจากไหน โดยเราได้สอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติภักดีคำผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเขมร ซึ่งอาจารย์ก็ให้ข้อมูลไว้ดังนี้ค่ะ
ในวิธีการสร้างคำในภาษาไทยจริงอยู่ว่าเราเป็นภาษาตระกูลคำโดดนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะสร้างคำด้วยวิธีการสร้างคำผสมคำซ้อนอะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อเรามาสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมเขมรโบราณมันมีอิทธิพลในเรื่องของภาษาเขมรโบราณบางอย่างนั่นก็คือในวัฒนธรรมในเรื่องของการสร้างคำใหม่ซึ่งเราเรียกกันว่าวิธีการแผลงคำวิธีการแผลงคำก็คือมันจะมีการเติม หน่วยคำบางอย่างเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำให้คำเนี่ยเปลี่ยน หน้าที่เราจะพบว่าในวรรณคดีหรือในภาษาไทยรุ่นอยุธยาเนี่ยตั้งแต่อยุธยาตอนต้นแล้วมีคำจำนวนหนึ่งที่เราไม่พบในภาษาเขมรซึ่งเราก็เลยสันนิษฐานว่าจริงๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราสร้างคำขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นคำหลายๆคำที่มีการใช้ในภาษาไทยเนี่ยถ้าไปหาคำนั้นในภาษาเขมรจริงๆอาจจะไม่เจอก็ได้หรือมันอาจจะเป็นคำยืมเขมรมาแล้วเรามาสร้างคำขึ้นใหม่เองก็เป็นไปได้คำว่าบำเหน็จเนี่ยกับคำว่าบำนาญเนี่ยเป็นคำที่น่าจะเป็นคำยืมถูกไหมครับแต่ว่าเมื่อไปค้นแล้วเราจะพบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วกลับไม่มีการใช้คำแบบนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงในแง่บริบทด้วยก็คือว่าไอ้ลักษณะของการให้เงินบำนาญเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนวิธีการให้เงินเดือนก็คือดั้งเดิมเนี่ยข้าราชการไม่มีเงินเดือนเรามีแค่เบี้ยหวัดรายปีซึ่งบำเหน็จเนี่ยเราใช้มาแต่โบราณแล้วมันหมายถึงของที่ให้เป็นเป็นก้อนหรือให้เป็นชิ้นแล้วก็ให้เป็นคราวเดียวแต่ทีนี้คำว่าบำนาญเนี่ยนะครับเราก็ ไม่เจอหลักฐานที่ชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ในการศึกษา ซึ่งจริงๆ ถ้าเราสันนิษฐานว่าคำคำนี้น่าจะมาจากคำไหนเนี่ย ถ้าเราลองไปดูว่าบำนาญวิธีการสร้างคำเนี่ยก็คือคำหน้าเนี่ยเป็นบอใบไม้สระอำใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นนอนหนูสระอานะฮะในตัวตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะวิธีแบบแผลงคำซึ่งถ้าเราไปดึงว่ารูปคำเดิมมันน่าจะมาจากคำว่าอะไร มันน่าจะมาจากคำว่าบาน ในภาษาเขมรซึ่งเขียนบอใบไม้สระอานอนหนูนะครับที่แปลว่าได้ แล้วก็เราอาจจะมาสร้างคำเองโดยแผลงจากบานที่แปลว่าได้ เป็นบำนาญแปลว่าเงินที่ได้ ก็คือเป็นเงินที่ได้ได้ให้หรือได้รับ
อย่างไรก็ตามอาจารย์สันติได้อธิบายไว้ว่าข้อมูลที่กล่าวไปข้างต้นนั้นเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นค่ะ และยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไป